อันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้ว ในคลิปที่ 1 เราเริ่มรู้จักคำว่าโมล อันนี้จะรู้จักให้มากขึ้น 1 โมลสารหนักเท่าไหร่ เริ่มโดยการเฉลย exercise แคลเซียมที่ค้างไว้ก่อน
โอเค มีเวลาทำน่าจะเสร็จแล้วแคลเซียม เมื่อกี้ขณะที่ทำเนี่ย พี่แอบเห็นนักเรียนบางคนพี่เดินไปดูมา พี่แอบเห็นรู้สึกว่าบางคนไม่เชื่อว่าเลขนี้กับเลขนี้มันจะตัดกันจริง ตอนที่พี่แสดงให้ดูว่าอ่ะเอาเป็น1หารอันนี้แล้วค่อยๆแสดงว่า1หาร6 1.67 สุดท้ายก็ปรับไปเลขนี้ฟังเข้าใจหมดเลย แต่พอใช้เลขสีชมพูนี้แล้วเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในเลขนี้ว่ามันคูณแล้วมันจะไปตัดจริงๆเหรอพี่จะโชว์ให้ดูแล้วกันนะสำหรับคนที่คิดมันจะคูณกันแล้วตัดได้ยังไงอะเอาทศนิยมก่อน ความ 10กำลังลบ24เอาแค่ตรงนี้กับตรงนี้ก่อนนะ กับ 10กำลัง23นี่ลบนี่บวก คูณกันแล้วเหลือเท่าไหร่จ๊ะ10กำลังลบ1พี่ทดไว้ก่อนนะ ก็คือ 0.1 นั่นเองนะตรงนี้ได้ 0.1 แล้วอันนี้พี่เอาอีกสีหนึ่งเลขหน้าตรงนี้มันจะช่วยกันยังไงเหรอ2อันนี้ถ้าคูณกันมันไม่ได้6บางคนบอก6หรืออย่างน้อยก็นิดๆก็เป็น7ไม่ใช่นะนี่ไม่นิดนะ 1.6 คูณ6เนี่ยน้องลองกดเครื่องคิดเลขดูมันได้10 นิดๆ 10.0 กว่าเนาะแต่มันทำไมมันไม่10เป๊ะเพราะว่าทศนิยมตรงนี้เราเอามาเราไม่ได้เอามาเป๊ะไง มวลของโปรตอนนิวตรอนมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนิดๆเลขนี้จริงๆมันก็มีทศนิยมต่อไปอีกเราไม่ได้เอามาเป๊ะแต่ว่าถ้าเราลองใช้แค่นี้มันจะได้ 10.0 กว่าพี่ก็ถือว่า10ก็แล้วกันนะสีน้ำเงินคือเลข10รวมกันแล้วเป็นไงจ๊ะ1เห็นไหม พี่พิสูจน์ให้ดูแล้วว่าเอ้ยมันก็คือถูกแล้ววิธีการคิดของเราแนวความคิดสุดท้ายได้เลขนี้มาใช้ได้อย่างมั่นใจมันจะสามารถ คูณเข้าไปปุ๊บ ตัดกันเป็น1จริงๆโอเคไหมอ่ะเมื่อโชว์ตรงนี้ให้ดูแล้วเดี๋ยวเราเฉลยแคลเซียมกันต่อเลย นี่ก็คือ exercise แคลเซียมของเราที่เราทำไปเมื่อกี้ถูกไหม1อะตอมอันนี้เราสามารถไปได้เลยนะแคลเซียม1อะตอมอันนี้เขาเรียกแคลเซียม40นะจ๊ะ1อะตอมก็ต้องหนัก40คูณ 1.67 คูณ 10 กรัม ซึ่งเราก็บอกแล้วมันเป็น0 0 0 มันไม่ขึ้นบนสเกลนะ1อะตอมไม่ใช่โกของเราถ้า2อะตอมล่ะ มันก็แค่เอา2คูณมันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมสักเท่าไหร่คูณ2เข้าไปก็ปึ๊บเลขข้างหลังเพิ่มก็ช่างไม่ได้อยู่ดีแล้วเราก็มาลองไอ้ความผิดพลาดของเราที่เราคิดว่าเอ๊ะ10กำลัง24จะดีไหมเพื่อให้มันตัด10กำลังลบ24ออกไป ก็ลองดูแล้วก็จะเห็นว่ามันตัดจริงแต่มันยังไม่ใช่เลขที่สะดวกสวยงามดีที่สุดเพราะมันยังเหลือสิ่งนี้อยู่ถูกไหมถ้า อันนี้พี่ตั้งชื่อว่าเลขอะไรนะ เลขเอฟฟี่ของพี่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นขอซื้อ1อิฟฟี่สุดท้ายก็พูดไม่ได้ว่า40กรัมง่ายๆก็ต้อง40คูณ 1.67 ก็ยังไม่ดีใช่ไหมเราก็เลยไปต่อไปให้ถึงเลขที่สวยงามจริงๆซึ่งพี่ไม่ใส่ให้ เพราะหวังว่าเราจะจำได้ยังจ๊ะ
เลขอะโวคาโด
เลขอะโวคาโดหรือเป็นตัวเลขขึ้นว่า
6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23
แล้วหนูต้องวงเล็บได้วงเล็บยัง1โมลนะคะเลขนี้ไม่เรียกยาวๆเรียกสั้นๆเลยเอามา1โมลไม่ต้องคำนวณอะไรก็ได้เอาจริงแคลเซียม40ถ้าเอามา1โมลจะหนัก
40 กรัม
40กรัมเห็นไหมสะดวกมากแต่ถ้าจะคำนวณก็คูณแบบนี้แล้วเมื่อกี้เราโชว์แล้วนะเชื่อแล้วนะว่าเลขนี้มันตัดกันได้เห็นไหมก็เลยเป็น40กรัมทีนี้ขอหน้าสรุปให้น้องดูนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้มันจะเรียงตามของน้องเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่อยากจะให้น้องเห็นความสวยงามอะไรตรงนี้สรุปให้เคลียร์กันไปเลยสิ่งที่พี่อยากให้น้องไฮไลท์หรือวงไว้ คือตรงนี้1อะตอม1อะตอม กับไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้สนใจอะไรละอันนั้นเราใช้คิดเล่นๆของเรา กลับมาถึงอันสุดท้ายอันนี้ให้น้องวงเล็บควรจะวงเล็บไปแล้วนะที่เราเขียนว่า1โมลอะ พี่จะมาชี้ความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ดู1อะตอมแคลเซียม40 1อะตอมหนัก40กรัมเป็นไปได้ไหม ไม่ใช่นะมาชี้ให้ดูว่า1อะตอมที่แสนจะเบาหวิวที่อาจารย์อุสอนนี่ไง มันจะเบาแบบนี้แต่พี่มาทำให้หนูจบด้วยแบบนี้แล้วข้ามมาที่ตรงนี้เลยถ้าแคลเซียม40ต้อง1โมลถึงจะหนักตรงนี้หนูต้องสรุปออกมาแล้ว สวยๆง่ายๆ40กรัมโอเคไหมนี่คือความแตกต่างระหว่างการนับเป็นอะตอมกับการนับเป็นโมลเห็นประโยชน์ความสวยงามยังถ้าเห็นแล้วเราไปต่อ ต่อไปนี้เปลี่ยนเลยนะน้องดูออกไหมว่าอันนี้มันไม่เหมือนกับ2อันก่อนหน้านี้ตรงไหนสารที่พี่ให้มาไม่เหมือนตรงไหน มันเป็นดูประกอบมันดูแบบเอาอะไรมาประกอบกันเขาเรียกว่าเป็นโมเลกุลแล้วเห็นไหมก่อนหน้านี้ใครไม่แน่ใจเปิดไปดูพี่ใช้คำว่า1อะตอม2อะตอม3อะตอมตอนนี้พี่ใช้คำว่า1โมเลกุลหน้าตาอย่างนี้เขาเรียกโมเลกุลนะเหมือนอันเนี้ยออกซิเจน1อะตอมใช่ไหมแต่พี่เอาไฮโดรเจนมาประกอบ2ฝั่งปุ๊บ กลายเป็น1โมเลกุลแล้วแต่ถามว่าตอนเป็นออกซิเจน1อะตอมแล้วพอประกอบเป็นโมเลกุลมันจะหนักกว่าเดิมมากไหมหนักจนกระทั่ง1โมเลกุลนี่คือ18กรัมเลยอย่างนี้ไหม มันก็ไม่ใช่อ่ะมันก็เหมือนกับมีทั้งหมดอยู่3อะตอมประกอบกันมันก็ยังเป็นอะไรจิ๋วๆเล็กๆอยู่โอเคไหมเอ๊ะทำไมเมื่อกี้พี่พูดคำว่า18ใครดูออกไหม ดูออกนะทุกคนดูออกนะแบบเอ๊ะพี่เขาข้ามอะไรมา18แปลว่าอะไรเราต้องจำเลขมวลของแต่ละตัวได้ไงถ้ามันมาเป็นโมเลกุลแล้วเขาจะไม่มีเลขกำหนดเราต้องบวกเองออกซิเจนเลขมวลเท่าไหร่นะ16ไฮโดรเจนตัวละ1รวมกันก็18อันนี้เขาไม่เขียนให้เราเขียนไว้เองก็ได้นะจ๊ะเขียนไว้เองเลยว่า 18โอเคไหมหลังจากนั้น1โมเลกุลไม่ใช่ตอบ18กรัมนะก็บอกแล้วว่าเบา18นี้คิดดีๆมันแปลว่ามีอะไรอะไรรวมกัน18ตัวในนี้ เพราะว่าโปรตอนกับนิวตรอนก็อยู่ในออกซิเจนสัก16ตัวอยู่นี่อีกหนึ่งอยู่นี่หนึ่งรวมกันแล้วมีโปรตอนนิวตรอน18ตัวสารชุดเนี้ย18ตัวตัวละ 1.67 blah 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 ก็เลยหนักรวมๆกันแล้ว1โมเลกุลหนักเท่านี้เห็นไหม1โมเลกุลจำเป็นไหมว่าต้องหนักกว่าธาตุ1อะตอมเสมอ ตัวเมื่อกี้เพิ่งทำไปเนี่ย ตัวเนี้ย1อะตอมหนัก40คูณ 1.67 ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราทำกันไป1อะตอมเนี่ยอ่านจะหนักกว่า1โมเลกุลก็ได้น้องอย่าไปคิดว่าโมเลกุลแปลว่าเรื่องใหญ่มากไม่ให้มองว่า นี่ถ้าดูแค่สีแดงเรียกว่าอะตอมโมเลกุลก็คือต่อเข้ามาอีกนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นโอ้มันยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่เป็นเวอร์ชันเล็กๆเหมือนข้าวเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนิดหน่อย นะหลังจากนั้นอ่ะถ้า2โมเลกุลน่ะจะเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็ต้องเอามวลของ1โมเลกุลมา ใช่ไหมแล้วก็คูณ2เข้าไปก็เป็น0 0 0 0อะไรก็ยังชั่งไม่ได้อยู่ดีก็รู้ละถ้างั้นลองเป็นอีฟี่เลยไหมเอามาทีละอีฟี่เลย10เลขนี้น้องไม่ต้องจำนะมันไม่ได้มีอยู่จริงนะพี่แต่งขึ้นมาเองอีฟี่เลยเป็นไงดี1โมเลกุลจะหนักเท่านี้ เอามาเท่านี้เลย ก็ผิดพลาดเหมือนเดิมอ่ะอีฟี่เธอก็ดีไม่สุดเหมือนเดิมเพราะว่า เธอยังติด 1.67 อยู่เห็นป่ะมันก็ยังเอ้ยสุดท้ายมันจะทำให้เราสรุปเหมือนเดิมไหมอ่ะลองมาดูที่อันสุดท้าย เอ๊ะเราต้องเอามากี่โมเลกุลล่ะ มันถึงจะ ทำให้หนัก18พอดี มันก็ต้องเป็นเลขเดิมอ่ะ23ไม่ใช่ลบ23นะกำลัง23ต้องเยอะๆ6แสนล้านล้านล้านเรียกว่า1อะไรเหมือนเดิมเลย1โมลพี่ขอย้ำว่ามันใช้คำว่า1โมลเหมือนเดิมเหมือนกับ1โหลแปลว่า12 12ของไข่ก็ได้ไข่1โหลมด1โหลโต๊ะ1โหลน้องจะเอาคำว่า1โหลไปใช้กับอะไรก็ได้1โมลมันแปลว่าเลขตัวนี้น้องจะเอาไปใช้นับอะไรก็ได้จะกินไข่1โมลก็ไม่มีใครว่าอยากรวยมีเงิน1โมล ดูเหมือนจนชีวิตนี้ขอแค่มีเงิน1โมลก็พอใจแล้วสมถะไหม1โมลเนี่ย ไม่นะ6แสนล้านล้านล้านบาทคำว่า1โมลแปลว่าแค่เลขนี้จะเอาไปใช้กันก็ได้ก็ใช้กับโมเลกุลเนี่ยมีทั้งหมดอะ1โมลโอเคไหมแล้วเอ๊ะมันจะหนักสวย18จริงเหรอก็ลองโชว์ดูกันอีกรอบ แต่ละโมเลกุลแต่ละโมเลกุลเบาๆหนักแบบนี้ ถ้าเอามา1โมลเลยเอามาแบบเลขนี้ มันยังตัดกันได้สวยงามไหม ก็ตัดกันได้สวยงามเหมือนเดิมเห็นไหมสุดท้ายมันก็จะทำให้หนัก18กรัม เฮ้ยขอซื้อน้ำ1โมลหน่อยจ้า รู้เลยชั่ง18กรัมเห็นไหม มาถึงตรงนี้เพื่อแสดงให้น้องดูว่าคำว่า1โมลมันแปลว่าของ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ชิ้นจะเอาไปใช้กับ หน่วยอะไรก็ได้ใช้นับโมเลกุลใช้นับอะตอมใช้นับไข่ใช้นับเงินได้หมดนะแล้วเมื่อใช้แล้วถ้าใช้กับสารเคมีจะมีความสวยงามเพราะ1โมลจะหนักเท่ากับเลข มวลของมันในตารางธาตุนะแล้วน้องก็ต้องเอาบวกกันเอาเองโอเคไหมนี่คือความสวยงามน้ำ1โมลหนัก18งั้นน้องลองชั่งให้พี่ดูได้ไหม น้องมีการทดลองอันนี้อยู่ใช่ไหม เมื่อตอนแรกพี่บอกว่าน้องเอาน้ำ1โมเลกุลให้พี่หน่อยแล้วน้องมือสั่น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 อย่างเงี้ยตอนเนี้ยพี่บอกว่างั้นน้องโชว์ให้พี่ดูหน่อยน้ำ1โมลมันเยอะแค่ไหนลองทำได้แล้วจะจับต้องได้ขอดูหน้าตาน้ำ1โมลหน่อยสิ
น้ำ1โมลเท่ากับ18กรัม บีกเกอร์มีน้ำหนักแล้วต้องทำให้เป็นศูนย์ก่อน น้ำอันนี้คือน้ำ1โมลซึ่ง คิดว่าน้อยนะ
ไหนขอดูหน่อยน้ำ1โมล ดูน้อยจริงๆทางบ้านเดี๋ยวมองไม่เห็นพี่ต้องหยอดสีให้น้องดูนิดนึง นี่เห็นยังเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เพื่อนเขา ตวงมาให้เรานะแต่เขาชั่งมาให้เรานี่คือน้ำ1โมลซึ่งหนักไหมดูจากที่พี่ถือดูพี่สบายมากไม่ได้หนักไง น้ำ1โมลนี้หนักกี่กรัมนะสรุป18กรัมแล้วอะไรอะ 6.02 จำนวนโมเลกุลที่อยู่ในนี้ซึ่งตาเรามองไม่เห็นพี่ก็เลยวาดเป็นการ์ตูนไงนี่ไงปุ๊บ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 นี่คือโมเลกุลที่อยู่เยอะมากแต่พอน้องชั่งออกมาแล้วมันก็หนัก18กรัม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นี่ไงก็ที่น้องแสดงไปเห็นป่ะเพราะแต่ละโมเลกุลที่เล็กๆมันหนักแค่นี้เอามาเท่านี้โมเลกุลมันจึงหนัก18กรัมโอเคไหมอย่าสับสนกันนะบางคนพอเรียนเสร็จปุ๊บน้ำ1โมลจะหนัก 6.02 คูณ 10กำลัง23 กรัม แล้วพี่ถืออยู่ได้ไง6แสนล้านล้านล้านกรัมได้เหรอน้องกล้าเขียนอย่างนั้นจริงเหรอน้ำ1โมลหนักเท่านี้กรัมไม่ใช่นะน้ำ1โมลมีแค่18โมเลกุลเอ้ย18โมเลกุลตาทำไมมองเห็นนะเข้าใจป่ะแยกแยะให้ดีนี่คือจำนวนที่อยู่ในแก้วนี่คือน้ำหนักมันจริงๆนี่คือมวลบางครั้งเราใช้คำว่ามวลกับน้ำหนักกลับไปกลับมาแต่จริงๆถ้าทำให้ถูกต้องอ่ะต้องบอกว่าสาร1โมลมีมวลแบบนี้โอเคไหมจ๊ะมวลเนี่ยหาง่าย เลขในตารางธาตุเป็นยังไงก็อย่างนั้นนะแต่สิ่งนี้ไม่เปลี่ยนเสมอ1โมลแปลว่าเท่านี้เม็ดเท่านี้อนุภาคอันนี้คือกลายเป็นนิยามของคำว่า1โมลไปแล้วเหมือนกับ1โหลแปลว่า12อันนี้เสมอ นะแต่ถ้าถามว่าไข่1โหลจะหนักเท่าไหร่ ไข่1โหลจะต้องหนัก12กรัมแน่ๆเลยเอ้าเกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวเห็นไหมจำนวนกับ มวลที่หนักอย่าเอามาสับสนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากอยากให้น้องจดตรงนี้ให้พี่1โมลที่เราได้รู้จักกันตอนนี้เรารู้จัก1โมลดีมากแล้วนะเราสามารถแปลคำว่า1โมลได้2แบบแต่อย่าเอามาผสมกันถ้าพี่ถามว่า1โมลแบบเนี้ยน้ำ1โมลแบบเนี้ยมีโมเลกุลอยู่ในนี้ตาพี่มองไม่เห็นแต่เราเข้าใจว่า1โมลจะมี จำนวน ของอยู่ในนั้น กี่ชิ้น จะมี 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ชิ้นทำไมพี่ใช้คำว่าชิ้นจริงๆต้องใช้คำว่าโมเลกุลหรือถ้าเป็นสารที่เป็นธาตุ copper อย่างนี้ต้องใช้คำว่าอะตอมน้องจะใช้คำไหนก็ได้ต้องดูหน้าตาสารก่อนนี่พูดถึงน้ำเลยพูดว่าโมเลกุล แต่น้องรู้ไหมมันมีคำ ที่มันรวบคำว่าอะตอมหรือโมเลกุลใช้รวมๆเรียกได้ อนุภาคพี่ขอจด โดยใช้คำรวมแล้วนะอนุภาคถ้าใครไม่มั่นใจน้องไปแตกตัวอีกทีว่าอนุภาคแปลว่าอะตอมก็ได้โมเลกุลก็ได้ให้เหมาะสมกับสารโอเคอันนี้คือการมองคำว่าโมล ให้เป็นจำนวนที่เราหามาด้วยความยากลำบากของเรา นะแต่มันมองได้อีกแบบหนึ่งคือ1โมลที่ว่าจำนวนเยอะแยะไปหมดในเนี้ยมันหนักไหมถ้าน้องถามพี่ว่าพี่เหนื่อยไหมหนักไหม ถ้าหนักไหมอันนั้นเขาเรียกว่ามองมวลของมันนะคนจะติดคำว่าน้ำหนักแต่จริงแล้วคำที่ถูกต้อง ตามวิทยาศาสตร์มันต้องคำมวล มวลของมันจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่มวลก็เท่านี้นะอย่างนั้นหนักมากมวลของสาร1โมลจริงๆสรุปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับสาร แต่พูดรวมๆได้ว่ามันจะมีมวลหรือหนักเท่ากับ ต้องแต่งคำขึ้นมา ตัวเลขในตารางธาตุดีอันนี้ชอบอ่ะเพื่อนก็จดตามเขาแล้วกันเลข <laughs> มวลในตารางธาตุเดี๋ยวนึกว่าเลขไหนอีก มวลที่อยู่ในตารางธาตุพูดง่ายๆมวลใน ตาราง ธาตุสังเกตว่าพี่ใช้เครื่องหมายคำพูดเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่คำพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นทางการนี่เป็นสิ่งที่เราแบบมวลในตารางธาตุเปิดไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นเช่นเห็นอย่างเงี้ย อ๋อโซเดียม1โมลจะหนักเท่าไหร่มาดู มวลของมันจะ23กรัม ตัวเนี้ย1โมลจะหนักเท่ากับ23กรัม นะแต่ว่าไม่ใช่1โมลหนัก23คูณนี่น้องอย่าเอา2เส้นนี้มารวมกันนะถ้าถามเรื่องมวลคือดูเลขเลย23กรัมแคลเซียมที่เราฝึกกันไปแคลเซียม40นี่เขาเรียกแคลเซียม40 1โมลจะหนักเท่าไหร่ถ้าถึง1โมล40กรัม เห็นไหม แล้วถ้าเขาไม่มีเลขเหมือนตารางธาตุอ้าว ก็เอาเลขของแต่ละอันที่เราจำได้มาบวกกันเองน้ำแบบนี้1โมลจะหนักเท่าไหร่16บวก2 18กรัมจบอยู่ข้างล่างตรงนี้อย่าไปยุ่งกับเลขจำนวนแต่ถ้าเขาถามว่า น้ำ1โมลแบบนี้ ในแก้วถึงตาจะมองไม่เห็นแต่อยากรู้เหลือเกินมีกี่โมเลกุลกี่อนุภาคอยู่ในนั้นอันนั้นค่อยมาตอบเท่านี้อนุภาค อ๋อแล้วแคลเซียมที่ว่าหนักแบบนี้1โมลแบบนี้ จะมีแคลเซียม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 กี่อะตอมเหรอเท่านี้อะตอม โซเดียมที่หนักอย่างนี้1โมล จะมีโซเดียมอยู่นั้นเท่านี้อะตอมนี่คือจำนวนเห็นไหมต่อไปนี้ถ้าเขาไม่ถามจำนวนเลขนี้ไม่ได้โผล่มาแล้วถ้าเขาถามว่ามวลของสาร1โมล กลายเป็นสิ่งที่เราเห็นในตารางธาตุนะหน้านี้คือ สำคัญสุดเลยเป็นการสรุป ทั้งคำว่าโมลที่น้องรู้จักและมวลของมันเป็นอย่างไรหนักแค่ไหนโอเคไหม วิธีแยกอีกอันหนึ่งง่ายๆนะก็คือถ้าเกิดเขาถามมวลเนี่ยมันคือน้ำหนักมันคือความหนักใช่ป่ะมันจะต้องตอบเป็นเฮ้ย1โมลจะหนักกี่กรัมกี่กิโลกรัมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกรัมซะมากกว่าอันนี้พี่อาจจะให้น้องจดเพิ่มไปนิดหนึ่งเพื่อเป็นทริคในการเห็นเนาะถ้าพูดถึงกรัมกรัมกรัมนี่คือกำลังมวลกำลังความหนักเบาแต่ถ้าถามว่า1โมลจะมีกี่อนุภาคกี่โมเลกุลกี่อะตอมอันนี้มันจะหน่วยมันจะเป็นเรื่องของอนุภาคหรือถ้าพูดชัดๆไปเลยมันก็จะแบ่งให้น้องเลยเป็น โมเลกุลเหรอกี่โมเลกุลกี่อะตอมอันนี้คือเขาถามเม็ดๆอยู่แต่ถ้าถามเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมเป็นความหนักนี่เขาถามมวลซึ่งถ้าถามมวลง่ายๆเลยเอาเหมือนในตารางธาตุเห็นไหมลองจดแบบนี้ไป ถ้าเราเห็นอย่างนั้นแล้วตรงนี้น้องดูให้ดีเขาถามอะไรเขาถามว่า1โมลต่อไปนี้จะมีกี่อนุภาคเหรอ กรัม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 แสดงเขาถามความหนักนี่ไงเขาก็เขียนอยู่เนี่ย มวลเขาถามเส้นข้างล่างเส้นข้างล่างมวลของสาร1โมลทั้งหมดที่เราเพิ่งเรียนไปต่อไปนี้จะหนักเท่าไหร่ลองเติมดูซิตรงนี้ ลองเติมดูนะ งั้นพี่ให้มวลอะตอมเฉลี่ยของแต่ละตัวนิดนึงแต่อันนี้ พี่ไม่ได้เอาแบบทศนิยมเยอะมากนะเอาที่เราจำเท่าที่เราจำได้อะ ปึ๊บ แต่ถ้าใครจำได้แล้วน้องทำต่อไปเลยก็ดีแล้ว สำหรับคนจำไม่ได้เฉยๆอันนี้ มีแคลเซียมอีกสักตัวหนึ่ง ทั้งหมดนี้ เอาละสรุปว่าได้กันหมดแล้วได้กันหมดแล้วงั้นพี่เฉลยนะ ตรงนี้เราคิดเรื่องมวลนะพี่ย้ำอีกรอบเห็นไหมหน่วยเป็นกรัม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 เพราะฉะนั้นพี่ถามหน่อยในคำตอบของที่น้องเขียนน่ะมี 6.02 โผล่มาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะถ้ามีคือผิดละถ้านั้นน้องตอบจำนวนนี่เขาถามมวลเขาถามความหนักมวลจะง่ายมากมวลในตารางธาตุเขียนอย่างไร ก็อย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นคาร์บอนเท่าไหร่เลยจ๊ะ
12ครับ
12 อาร์กอนก็
40
40ไม่ให้เรียงเลย ท่านี้ต้องบวกหน่อย16บวกอีก
2
2กลายเป็น18นะผสมเอาจากที่พี่ให้ตัวนี้ตัวละ23 2ตัว
46
46บวกอีก32
78
78ดีมากบวกเลขแม่นมากแคลเซียมออกไซด์แคลเซียม40ใช่ไหมจ๊ะ ออกซิเจน16 40บวก16 56สิ56ถูกไหม นะแล้วตัวสุดท้ายมีเทนคาร์บอนก็ตัวละ12ไฮโดรเจนอีกตัวละ4ใช่ไหมรวมกันแล้ว16เห็นไหมมันจะดูสวยงามจับต้องได้ชั่งได้ง่ายๆ เหมือนกับที่เราเรียนเลยว่าสาร1โมลชั่งออกมาแล้วเลขมันก็จะตรงกับมวลในตารางธาตุไม่ติดคำว่า 6.02 แล้วนั่นมันจำนวนนะ พี่ก็เลย
ผมถูก 100%เลยครับ
ถูก 100% เลยโอ้โหสุดยอดมากตบมือเพื่อนตบมือหน่อยตบมือหน่อย <laughs> โอเคสุดยอดมากทางบ้านถูก 100% กันบ้างหรือเปล่านะเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่จะมาสอนน้องคำว่าโมลน้องรู้แล้วว่าโมลมีจำนวนมหาศาลจำนวนโมเลกุลอนุภาคหรืออะตอมมหาศาล 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 แต่มวลของมันจะเป็นอย่างไรพี่บอกแล้วมันจะหนักแบบไหนหนักเหมือนในตารางธาตุถูกไหมแล้วพี่บอกด้วยว่าพี่จะมาทำให้ดูพี่จะมาแบกหินปูนให้น้องดูถึงตอนนี้น้องก็สามารถคำนวณได้ละหินปูนนี่สูตรยังไงจ้ามีใครรู้บ้าง
CA
หนู อุ๊บหนูอุปปี้อ่ะหนูอุปปี้
CA เสีย3ครับ
CaCH3 โอ้ยพลาดไปนิดนึงต้อง Ca อะไรอุปปี้ อุปปี้นี่เสียงคุ้นมาก CaCO3 อันนี้คือ แคลเซียมคาร์บอเนตหินปูนที่พี่จะมาทำให้ดูพี่จะมาแบกให้ดู แคลเซียมตัวละ40บวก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 แล้ว เท่าไหร่หนักเท่าไหร่พอดีเลขสวย100พอดีเพราะฉะนั้นถามว่าพี่ต้องไปชั่งหินปูนมา100กรัมก็จะเรียกว่า1โมลพอดีเห็นไหมพี่ก็เลยไปชั่งมา พร้อมยัง หนักเหลือเกินหินปูน100กรัมเนี่ยคือ1โมลเห็นไหมบอกแล้วว่า1โมลมันมีจำนวน อนุภาคอยู่นั้นมหาศาลแต่หนักแบบไหนหนักเหมือนในตารางธาตุไหม เราไม่ติดค้างอะไรกันแล้วนะ เราทำตามที่สัญญาทุกอย่างต่อมาเราจะไปดูอะไรต่อ จริงๆเนี่ยจะขึ้นเรื่องปริมาตรต่อแต่อย่าพึ่งก่อนอันนี้ให้เป็นโบนัสอันนี้ให้โบนัสเป็นเรื่องที่เฮ้ยคิดแบบจุกจิกจุกจี้มีความพิเศษอะไรขึ้นมานิดหน่อยแถมให้แถมให้ เมื่อกี้เราพูดแล้วว่า1โมลจะมีมวลแบบนั้นแบบนี้เพิ่งทำไปใช่ไหมแต่พี่ก็บอกว่ามันดูได้อีกแบบหนึ่งด้วย1โมลจะมีอนุภาคเท่าไหร่ เยอะไหมอนุภาคที่ตามองไม่เห็นอนุภาคพี่เคยบอกไปแล้วมันแปลได้ทั้งสองแบบแปลว่าอะไรกับอะไรก็ได้นะ อะตอมก็ได้ หรือแปลว่าอะไรก็ได้ โมเลกุลก็ได้เพราะฉะนั้นพี่อยากจะให้น้องช่วยกันเติมตรงนี้ว่าโซเดียม1โมลจะมี แล้วใช้คำให้ถูกอะตอมหรือโมเลกุล โซเดียม1โมลจะมีจำนวน 0.02 คูณ กำลัง23หน้าอย่างนี้ต้องเรียกว่าอะตอมโอเค น้องบอกก็ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเรื่องเก่าอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แคลเซียม1โมล1โมลก็ต้องมี 6.02 3หน้าอย่างนี้อะตอม อ๋อตกจุดนี่ แล้วก็ถ้าหน้าแบบนี้1โมลก็บอกแล้ว1โมลมันนิยามว่าอย่างนี้ 6.02 กำลัง23แต่ต้องเปลี่ยนคำอนุภาคอย่างนี้มันหน้าตาเป็นโมเลกุล อันนี้ไม่ใหม่อันนี้ไม่พิเศษ แต่สิ่งที่พิเศษคือ เนี่ยนะน้ำ1โมลเนี้ยมองเข้าไปถ้าตาเรามองเห็นจะเห็นว่ามันมีน้ำอยู่ 6.02 คูณ 10 กำลัง3โมเลกุลแต่ถ้าพี่ถามว่า แล้ว รวมๆแล้วอ่ะมีกี่อะตอมอ่ะ มีกี่อะตอมอ่ะแก้วเนี้ยน้ำ1โมลจะมีอยู่ในนั้นกี่อะตอมบางคนจะตอบว่า0อะตอม เพราะว่ามันต้องตอบเป็นโมเลกุลนะเก่งมากมันตอบเป็นโมเลกุล0อะตอมเอ้า แล้วโมเลกุลหนึ่งอะ มันไม่ได้ประกอบมาจากอะตอมเหรอจ๊ะถ้าหนูบอกว่าในแก้วนี้มี0อะตอมก็ต้องไม่มีอะไรเลยสิถูกไหมถ้าหนูตอบมาได้มาถึงว่าเฮ้ยมันมีน้ำแบบเนี้ย 6.02 คูณ 10 กำลัง3โมเลกุลแล้วถ้าพี่ถามเป็นคนจู้จี้ไงถามละเอียด งั้นแตกเป็นอะตอมให้พี่ได้ไหมแตกออกเป็นอะตอมได้ไหมเป็นเขียวเป็นแดงมีกี่อะตอมอันเนี้ยถ้าใครแบบอุ้ยทำไมพูดอะไรยากไม่ยากหนูเปิดกลับไปหน้าแรกที่หนูเรียนกับอาจารย์อุอาจารย์อุสอนเราว่าสารแบบนี้เรียกว่าโมเลกุล แต่ถ้าอยากจะนับเป็นอะตอมก็คือมองละเอียดเข้าไป1โมเลกุลมีกี่อะตอม3อะตอมเห็นป่ะแล้วถ้าเกิดเราบอกว่าเท่านี้โมเลกุลจะเป็นกี่อะตอมอะ 3 คูณใช่ตัวเนี้ย1โมเลกุลจะกลายเป็น3อะตอมเท่านี้โมเลกุลก็ต้องเป็น3คูณเท่านี้อะตอมเท่านี้เองนี่คือความพิเศษ extra ที่พี่จะมาแชร์อันนี้พิเศษมากนะน้ำเนี่ย1โมลตอบได้อีกแบบหนึ่ง3คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม นะเพราะฉะนั้นอย่าไปจำแบบไม่มีความหมายว่า1โมลเขาถามเลย1โมลก็ต้องตอบเลขนี้เลขนี้เลขนี้เท่านั้นน้องต้องดูให้ดี การที่คิดว่า1โมลแปลว่า 6.02 อันนั้นจริงๆมันดีแล้วมันแปลความหมายงั้นจริงแต่มันต้องพูดหน่วยให้ถูกต้องมันถึงจะแปลได้จริงถ้าโซเดียมหน้าอย่างนี้1โมลก็จะมี 6.02 ปุ๊บ อะตอมคือถูกเลยถ้าแคลเซียม 6.02 อะตอม ถ้าเป็นอะตอมอยู่แล้วพี่จะไม่ถามละเอียดไปอีกเพราะมันละเอียดสุดแล้ว แต่ถ้าเป็นโมเลกุลหน้าอย่างนี้1โมลก็จะมีเท่านี้ โมเลกุลแต่โมเลกุลยังไม่ละเอียดไงมันเจาะได้อีกก็ขอเจาะนิดนึงถ้าอยากเป็นอะตอมสามารถทำได้คิดต่อไปได้เหมือนกับพี่พูดว่า คนหนึ่งคนใช่ไหมเราก็รู้จักดีคนหนึ่งคน คนหนึ่งโหลคือคนกี่คนจ๊ะ12 คน คนหนึ่งโหลคือคน12คนก็12ตามคำว่าโหลเป๊ะเลยแต่ถ้าพี่ถามว่าแล้วคนหนึ่งโหลนั้นน่ะเขามีกี่ขาล่ะน้องจะตอบ12ขาอีกไหม ไม่ใช่ไงถ้าคนมันจู้จี้มันถามแล้วหนึ่งโหลมันจะมีกี่ขาไปเปลี่ยนหน่วยเขาอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง2คูณ12แล้วคนหนึ่งโหลเขาจะมีกี่นิ้วมืออะไปถามเขาละเอียดเงี้ยก็ต้องคูณอะไรเข้าไป คูณ10มันก็ต้อง12คูณ10คือถ้าจะไปถามอย่างอื่นที่เขาไม่ได้เป็นน่ะ เราก็ต้องคูณตามความละเอียดแขนก็คูณ2นิ้วก็คูณ10คิ้วก็คูณ2เข้าใจไหมนี่คือความเอ็กซ์ตร้าสีแดงตรงนี้ที่จะเอามาให้นะอันนี้เก็บไว้ในใจเพราะเดี๋ยวจะไปเจาะกับอาจารย์อุพอดีเนาะเรื่องการนับ จำนวนที่บางครั้งเฮ้ยขอหน่วยที่จู้จี้จังให้เรานับละเอียดขึ้นเห็นไหมฝากตรงนี้ไว้ก่อน แล้วเราจึงจะ ไปต่อในเรื่องของเราใช่ไหมเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าเอ้ย1โมลจะหนักไหมหนักไหมทีนี้พี่ไม่พูดเรื่องความหนักและไม่พูดคำว่ามวลและ พี่บอกว่าพี่จะมาสอน2เรื่อง1โมลหนักไหมจบไปละ1โมล มันจะเล็กอย่างนี้หรือมันจะต้องโอบ นั่นคือวอลลุ่มนั่นคือปริมาตรนั่นคือเรื่องถัดไปที่พี่จะมาบอกนี่คือน้ำ1โมลนี่คือหิน1โมลที่บอกจะเอามาแบก หนักก็ไม่เท่ากันนี่หนัก100กรัมนี่หนัก18กรัม ปริมาตรเป็นไงมีความ พอดีอะไรกันไหม นี่ดูน้อยนี่ดูมากนี่พี่อ่านปริมาตรได้เนี่ยจากปีเกอร์มันไม่ได้มีความสัมพันธ์เลยกันเลยเอาแล้วพี่จะสอนอะไรไม่มีอะไรน่าพูดเลย เป็นเพราะว่าพี่เอาสารมาผิดประเภทพี่หลอกอะไรบางอย่างน้องปริมาตรที่พี่จะสอนแล้วมันมีความสำคัญแล้วมันมีความ magical ความน่าสนใจมันไม่ใช่ปริมาตรของของเหลวไม่ใช่ของของแข็งแล้วมันเหลืออะไรอะในโลกเนี้ย แก๊สปริมาตรที่เราจะเรียนต้องเป็นปริมาตรของแก๊สนะรู้ไหมแก๊สมันสามารถยืดหดได้เห็นไหมถ้าเราเรียนปริมาตรของแก๊สเราจะเห็นความสวยงามบางอย่างว่าแก๊ส1โมลอุ้ยมันแปลกมันมีอะไรอันนี้พี่ฝากไว้ไปดูที่คลิปที่2ถ้าอยากเห็นว่า1โมลของแก๊สปริมาตรจะเป็นยังไงเหรอติดตามคลิป2ต่อไป